อันนา เอลซ่า สเฟน จินตลา What? What the ฉันไม่รู้จักคนชื่อจินตลา
ภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์และพิกซาร์เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก นอกจากผลงานคุณภาพแล้ว เนื้อหายังเป็นที่น่าประทับใจ และพวกเขายังมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในแต่ละประเทศ เพราะบางประเทศนั้นเขาก็ได้มีการเปลี่ยน character เปลี่ยนตัวละครไปเลยทีเดียว เพื่อให้สอดคล้องกับประเทศนั้นๆ และจะมีประเทศไหนบ้างที่เปลี่ยนแปลงไป งั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สิบหก ความต่างการ์ตูนดิสนีย์ที่เปลี่ยนไปในแต่ละประเทศ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ผู้ประกาศข่าวใน Zootopia ที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส ก็จะใช้เป็นกวางมูส ประเทศจีนก็จะเปลี่ยนไปเป็นแพนด้า ญี่ปุ่นเป็นตัวทานุกิ ส่วนประเทศออสเตรเลียก็กลายเป็นโคอาล่านั่นเอง สอง ในภาพยนตร์เรื่อง Inside Out ไลลี่ได้ปฏิเสธการกินบรอกโคลีในเวอร์ชันทั่วโลก แต่ในเฉพาะเวอร์ชันญี่ปุ่นได้เปลี่ยนกลายมาเป็นพริกหยวก เพราะเด็กๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ชอบการกินพริกหยวกนั่นเอง สาม ในเรื่อง Inside Out อีกเช่นกัน ฝันของพ่อไลลี่เป็นกีฬาฮอกกี้ในสหรัฐอเมริกา แคนาดา รัสเซีย เนื่องจากประเทศเหล่านี้กีฬาฮอกกี้เป็นที่นิยมมากๆ และอีกอย่างประเทศเหล่านี้ก็คือมีหิมะนะนะ ส่วนประเทศอื่นๆทั่วโลกก็ได้เปลี่ยนกลายมาเป็นฟุตบอลแทนนั่นเอง สี่ ในเรื่อง Planes เลอเซลมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละประเทศ ยกตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกา เยอรมนี บราซิล รัสเซีย ออสเตรเลีย ก็แตกต่างกันออกไปตามภูมิลำเนาของแต่ละประเทศนั่นเอง ห้า ในการกล่าวสุนทรพจน์ของบัซไลเยียในเรื่อง Toy Story สอง มีประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวเท่านั้น ที่จะได้เห็นฉากนี้พร้อมกับ background เป็นธงรูปของสหรัฐอเมริกา ส่วนทั่วโลกนั้นก็จะเปลี่ยน background ไปเป็นรูปโลกนั่นเอง หก ในเรื่อง Monsters University คัพเค้กในเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะแตกต่างจากเวอร์ชันนานาชาติ โดยในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั้นก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษ ส่วนในเวอร์ชันที่มีการพากย์เสียงอื่นๆ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน้ายิ้ม ใส่แว่นตาแทนคล้ายๆมินเนี่ยน เจ็ด หนังสือ Adventure Books ในเรื่อง Up ถูกแปลเป็นภาษาในแต่ละประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ในสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น โปแลนด์ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นตามภาษาของแต่ละประเทศนั่นเอง แปด น้ำตกพาราไซโฟลในเรื่อง Up ถูกเปลี่ยนเป็นอักษรในสหรัฐอเมริกา แต่ในเวอร์ชันทั่วโลกก็จะเปลี่ยนไปเป็นภาพวาดแทน เก้า ในเรื่องคาเจฟ โกเวส เปลี่ยนชื่อและรูปร่างในสเปน ไปเป็นเฟอร์นันโด โอลอนโซ ตามนักพากย์ ส่วนในเวอร์ชันจีนนั้นก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปธงของประเทศจีน แล้วก็มีชื่อว่า หลงจี นั่นเอง สิบ Coco ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวีว่า เนื่องจาก Coco ในภาษาบราซิลแปลว่า อุจจาระ หรือขี้นั่นเอง สิบเอ็ด ใน Wreck It Ralph มินตีซาคิถูกเปลี่ยนเป็นมินตรีซากุระในเวอร์ชันญี่ปุ่น และลักษณะการแต่งตัวของเธอก็เปลี่ยนไปเป็นชุดยูกาตะนั่นเอง สิบสอง ในเรื่องค่ะ ออเจนฮอฟมีสำเนียงที่เปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างเช่น ในสหรัฐอเมริกาเขาก็จะพูดว่า Come on kid get in the trailer ส่วนใน ยู เค ก็จะพูดว่า Come on mate get in the trailer โดยเปลี่ยนจากคำว่า kid กลายเป็น mate นั่นเอง สิบสาม ในเรื่อง Inside Out ป้ายเตือนที่ติดอยู่จะถูกเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละประเทศ สิบสี่ ในเรื่อง Monster University ตัวอักษรที่ปรากฏเป็นภาษาอังกฤษถูกเปลี่ยนไปสำหรับผู้ชมที่ไม่ได้มีภาษาแม่เป็นภาษาอังกฤษ อย่างเช่นที่อังกฤษก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนทั่วโลกก็จะกลายมาเป็นรูปร่างอื่นๆนั่นเอง สิบห้า ในภาพยนตร์เรื่อง Ratatouille ในเวอร์ชันฝรั่งเศส จะเห็นตัวอักษรในหนังสือพิมพ์และจดหมายเป็นภาษาฝรั่งเศสทั้งหมด ส่วนในเวอร์ชันอื่นๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแทนนั่นเอง ยกเว้นที่ประเทศฝรั่งเศสทุกอย่างก็ต้องกลายเป็นภาษาฝรั่งเศส เพราะแอนิเมชันเรื่องนี้ location อยู่ที่ฝรั่งเศสนั่นเอง สิบหก Moana ถูกเปลี่ยนชื่อไปเป็นโอชิเนียในประเทศอิตาลี เนื่องจาก Moana เป็นชื่อนักแสดงระดับตำนานของอิตาลีที่ชาวอิตาเลียนรู้จักทุกคน ส่วนในประเทศโปรตุเกส ดิสนีย์ก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจาก Moana เป็นไวอาน่า เนื่องจากต้องการความแตกต่างนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้เพื่อนๆชอบใจหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะ ว่าจริงๆแล้วการ์ตูนในแต่ละประเทศเขาก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกัน และก่อนจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาด้วยนะ ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ